ถ้าพรุ่งนี้คุณเกิดอุบัติเหตุ ธุรกิจของคุณอยู่ได้กี่วัน 99% ของเจ้าของธุรกิจไม่รู้สามเหลี่ยมทางการเงินที่ทำให้รวยได้และรอดได้ สวัสดีนะครับ ผมคุณทีนะครับ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าทำไม 99% ของเจ้าของธุรกิจถึงทำผิดขั้นตอนการเงิน จนเสี่ยงล้มละลายได้ทุกเมื่อ และที่สำคัญก็คือ คุณอาจเป็นหนึ่งในนั้นโดยไม่รู้ตัว ท้ายคลิปนี้คุณจะได้เทคนิคการเงิน 4 ขั้นตอน ที่เซียนธุรกิจระดับโลกใช้กัน รับรองว่าถ้าทำตามธุรกิจคุณจะแข็งแกร่งขึ้น และคุณจะนอนหลับสบายขึ้นแน่นอนนะครับ ปัญหาที่เจ้าของธุรกิจส่วนใหญ่มักทำผิด ให้ผมเล่าเรื่องจริงให้ฟังนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมีลูกค้าคนหนึ่งมาปรึกษา เขาเป็นเจ้าของร้านอาหาร 3 สาขา รายได้เดือนละ 2 ล้านบาท แต่เขามาบอกด้วยสีหน้าเศร้าว่า เขาบอกว่าทำไมยิ่งขยายธุรกิจยิ่งนอนไม่หลับ พอผมถามเขาก็ตอบว่า เงินทุกบาทเอาไปขยายสาขา ไม่มีเงินสำรอง ไม่มีประกันคีย์แมน ถ้าเขาป่วยหนักร้านจะต้องปิดทันที และนี่คือปัญหาของเจ้าของธุรกิจ 99% คิดแต่เรื่องรายได้ ลืมเรื่องของความเสี่ยง 90% ของธุรกิจ SME ล้มละลายภายใน 5 ปี สาเหตุหลักไม่มีการบริหารความเสี่ยง สามเหลี่ยมทางการเงินเฉพาะเจ้าของธุรกิจ แต่ไม่ต้องกังวลนะครับ วันนี้ผมจะแชร์สามเหลี่ยมทางการเงินเวอร์ชั่นพิเศษสำหรับเจ้าของธุรกิจ นี่คือระบบที่เซียนธุรกิจระดับโลกใช้กัน อย่างเช่นบิลเกต วอร์เรน บัฟเฟตต์ หลักคิดให้ง่ายก็คือสร้างทีละชั้นเหมือนสร้างพีระมิดนะครับ ถ้าทำตามครบทุกขั้นเนี่ยรับรองว่าธุรกิจอยู่ได้แม้คุณไม่อยู่ มีเงินใช้ตลอดชีวิต ลูกหลานได้รับทรัพย์สิน มาดูกันว่าแต่ละขั้นนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรล่ะครับ ขั้นที่1ครับ คือฐานราก ป้องกันความเสี่ยง ชั้นที่1นี้คือฐานรากฐานความมั่นคง สิ่งที่ 99% ลืมทำขั้นแรกคือสิ่งที่สำคัญที่สุด แต่คนส่วนใหญ่มักมองข้าม นั่นก็คือการป้องกันความเสี่ยงนะครับ ส่วนตัวคืออย่างน้อยๆต้องมีเงินฉุกเฉิน 6 ถึง 12 เดือนนะครับ 6 ถึง 12 เดือนคือ 6 เท่าของค่าใช้จ่ายต่อเดือน ประกันชีวิตและก็ประกันสุขภาพ ถ้าธุรกิจตรงนี้สำคัญมากนะครับ ก็คือ ประกันคีย์แมน นี่คือสิ่งที่หลายคนไม่รู้ ประกันบุคคลสำคัญคู่หุ้นส่วน ผู้จัดการหลัก กองทุนสำรองธุรกิจ ประกันคีย์แมนคืออะไรครับ ถ้าคุณเป็นบุคคลสำคัญของบริษัท ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นนะครับ หากเกิดอะไรขึ้นกับคุณ บริษัทจะได้รับเงินชดเชย เอาไว้จ่ายเงินเดือนพนักงาน ค่าเช่า หาคนมาทดแทน ตัวอย่างจริงนะครับ บริษัท Apple ที่เมื่อสตีฟ จ็อบส์เสียชีวิต หุ้นร่วง แต่บริษัทมีแผนสำรองเลยอยู่ได้นะครับ มาดูขั้นที่2นะครับ สะสมทรัพย์สิน ในขั้นที่2เนี่ยสะสมทรัพย์สินอย่างชาญฉลาด เมื่อรากฐานแข็งแรงแล้วเนี่ยก็เริ่มสะสม ส่วนตัวบ้านคอนโด เงินการศึกษาลูก ส่วนธุรกิจขยายสาขา ซื้ออุปกรณ์ สร้างระบบสำรอง และนี่คือสำคัญมากนะครับ ระบบสำรองคืออะไรล่ะครับ ระบบสำรองก็คือเขียนคู่มือการทำงานทุกตำแหน่ง ฝึกคนรองรับงาน ทำให้ธุรกิจไม่พึ่งพาคนคนเดียวครับ เคล็ดลับก็คือแมคโดนัลล์อยู่ได้ทั่วโลก เพราะมีระบบไม่พึ่งพาคนคนเดียว คุณต้องถามตัวเองนะครับว่าถ้าผมไม่อยู่1 เดือนเนี่ย ธุรกิจจะอยู่ได้ไหม ถ้าคำตอบคือไม่ได้ แสดงว่าคุณยังไม่พร้อมในขั้นตอนต่อไปนะครับ ในขั้นตอนที่3นะครับของพีระมิดทางธุรกิจพีระมิดทางการเงิน ลงทุนและขยายธุรกิจ ในขั้นที่3เนี่ยลงทุนอย่างเซียนนะครับ ขั้นนี้คือที่ที่คนรวยจะรวยขึ้นเรื่อยๆนะครับ การลงทุนในหุ้น กองทุน อสังหาริมทรัพย์ ซื้อธุรกิจใหม่ สร้างแหล่งรายได้ที่หลากหลาย การป้องกันความเสี่ยงขั้นสูงนะครับ เพิ่มประกันคีย์แมนตามมูลค่าของธุรกิจ ประกันผลิตภัณฑ์ การกระจายความเสี่ยง เทคนิคของเซียนเขาใช้กันยังไงครับ เขาใช้หลัก 50 30 20 50% ขยายธุรกิจหลัก 30% ลงทุนนอกธุรกิจ 20% เก็บไว้เป็นเงินสำรอง ข้อสำคัญคือต้องมีประกันคีย์แมนก่อนนะครับ เพราะถ้าธุรกิจหลักล้ม การลงทุนอื่นๆ ก็ไม่มีความหมายอะไรเลยนะครับ มาดูขั้นที่4นะครับ คือการสร้างมรดก ในขั้นที่4เนี่ยสร้างมรดกที่ยั่งยืนนะครับ ชั้นสุดท้ายคือการคิดระยะยาว การสืบทอดธุรกิจ เตรียมทายาทลูกหรือคนไว้ใจ จัดทำแผนการสืบทอด ประกันสืบทอดธุรกิจ ในการสร้างมรดกเนี่ยกองทุนการกุศล มูลนิธิ ความรู้และประสบการณ์ ตัวอย่างนะครับ ครอบครัว CP สามารถส่งต่อธุรกิจมา 4 รุ่น เพราะมีการวางแผนที่ดี ประกันคีย์แมนในระดับนี้จะเป็นแบบที่มีการวางแผนเพื่อให้ลูกหลานสามารถรับช่วงธุรกิจต่อได้นะครับ การวางแผนการสืบทอดไม่ใช่เรื่องของคนแก่เท่านั้นนะครับ แต่เป็นเรื่องของคนที่มีความรับผิดชอบ ทำยังไงต่อครับ มาถึงตรงนี้เนี่ย คุณอาจจะถามว่าแล้วผมต้องเริ่มจากตรงไหนล่ะ ขั้นตอนง่ายๆนะครับ ตรวจสอบตัวเองว่าคุณอยู่ขั้นไหนแล้ว เริ่มจากรากฐาน ถ้ายังไม่มีประกันคีย์แมนหยุดทุกอย่างไปจัดการก่อนเลยครับ ในขั้นที่ 3 นะครับ สร้างขึ้นมาทีละชั้น อย่าใจร้อน หาที่ปรึกษา เพราะเรื่องนี้มันซับซ้อนมากนะครับ สัญญาณเตือนที่ต้องรีบแก้นะครับ ธุรกิจพึ่งพาคุณ 100% ไหม ไม่มีเงินสำรอง ไม่มีประกันคีย์แมน ไม่มีแผนสำรอง จำไว้นะครับ การป้องกันไม่ใช่ค่าใช้จ่าย แต่เป็นเรื่องของการลงทุนนะครับ สรุปสั้นๆนะครับ วันนี้เราได้เรียนรู้สามเหลี่ยมทางการเงิน 4 ชั้น รากฐานประกันคีย์แมนและระบบป้องกัน ตัวที่ 2 คือสะสมทรัพย์สินเท่ากับระบบสำรอง ประเด็นที่ 3 คือการลงทุนขยายและกระจายความเสี่ยง ตัวที่ 4 มรดกการสืบทอดที่ยั่งยืน ข้อมูลสำคัญ 90% ของเจ้าของธุรกิจไม่มีประกันคีย์แมนครับ แล้วคุณล่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์แชร์ให้เพื่อนเจ้าของธุรกิจ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเทคนิคธุรกิจดีๆ คำถามสำหรับคุณ ตอนนี้คุณอยู่ชั้นไหนของสามเหลี่ยมแล้วครับ มาคอมเมนต์บอกกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดี